ลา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  ใครก็ได้มีใครอยู่นี่ไหมมีใครช่วยเคนเนตไอ้ผู้นี้ได้ไหมผู้ละทิ้งอ๋ออะไรบัตรเบอร์อะไรบัญญัติทองเธอมันนะโอ้ปรึกษาทองเอ้ยช่วยกันด้วยข้าเป็นเกย์ฮะมีอะไรช่วยนะครับฮัลโหลมีใครที่นี่ไหมใครได้ช่วยข้าทีข้าเคนเนตไออยู่อันนั่นแหละโอ้พูดมากไอ้เหี้ยโอ้เจ้ามาช่วยข้าหรือแต่ว่านะเอ็งหน้าตาไม่ค่อยหล่อแต่เจ้ามุ่งหมองใช่หรือไม่เพราะรู้เพราะผู้รับใช้บัญญัติทอง เที่ยงธรรมคือเหี้ยนะ ไอ้ข้าชื่อเคนเนตไอเคนเนตแล้วกันทายาทเจ้าปัญญาทองอะนะ ขอข้าไปเอาคืนจากป้อมปราการเกณฑ์ให้ข้าหน่อยแล้วข้าจะให้ตังค์กับเจ้า หัวหน้ามัน อัศวินแม่งขโมยไปแม่งมันไม่ใช่เกย์มันเหยียดเกย์กูเลยแค่ตบมันสักหน่อย โอเคโอเคนี่แหละแค่นี้เจอกันบ๊ายบายไอคนพากอยากพากไอสัตว์แค่นั้นแหละไอ้เหี้ย ในป่าแห่งนี้มันช่างน่ากลัวจริงๆในป่าแห่งนี้มีไอสัตว์มีแท่งทินด้วยไอ้เหี้ยแต่ป่าแห่งนี้มันน่ากลัวมากๆเนี่ย มันมีมีด้วย ในป่าแห่งนี้มีหมีมากมายไอสัตว์ตามมาแล้วไอ้เหี้ย เดี๋ยว กูอยากเย็ดตูดมึงอะ มาดิสัตว์มาดิมาดิ มาดิมาดิเหี้ยลุงจะตีกูก่อนแต่มึง
แม่นยังเฮ็ดมาดิ ผมเกิดอาการกระเหียนกระหือรือ
กูไม่ตีมึงตีมึงไปอ่ะกูอาจจะไม่รอดโอ้โหตัวมันเริ่มดูมือดิมือแม่งมันเริ่มเลยอ่ะ ค่ำค่ำกลางคืนไม่หลับไม่นอนตัวกูอะไรก็ไม่รู้โอ้โหมีคนเต็มเลยคนเหี้ยกระดูกสัตว์ตีก็ตีตีก็ไม่โดนหอบใครมาเหี้ยมามาสัตว์ใครอยากมาสู้กูได้มาไปโอ้โห โอ้ตีตีก็แรงที่ผายกูตั้งท่าเราแล้วตั้งท่าเราแล้วไอ้เหี้ย โอ้โห แรงแรงแรง นี่กินยาเหรอเฮ้ยตีมันตีกูทำไม เออตาย โอ้โหเลือดไอ้เหี้ยเลือดเหลือนิดเดียวแล้วมึงเป็นใครเนี่ย ตอนนี้นะครับตอนนี้พวกเรากำลังจะไปหาตอนนี้เราอยู่ในถ้ำขุนขุนช้างขุนนางนะครับโอ้โหถ้ำแห่งนี้ดีสุดเลยนะครับผมถ้ำแห่งนี้ดีสุดนะครับดูครับในถ้ำแห่งนี้จะมีอะไรบ้างนะครับในถ้ำแห่งนี้จะมี
คนครับ ผมขอกำลังใจหน่อยครับ
นั่นแหละครับในถ้ำแห่งนี้จะมีอะไรบ้างครับถ้ำแห่งนี้จะมี โอ้มีกับดักด้วยถ้ำแห่งนี้มีกับดักด้วยนะครับกับดักที่แสนน่ากลัวมากเลยครับ ถ้าแบบนี้มี ถ้าแบบนี้อ่อนมากเลยครับ ไปแล้วไอ้เหี้ย ไม่อยู่แล้วไอ้สัตว์ ถ้าแบบนี้มีมีบอสนะครับ ถ้าแบบนี้เขามีบอส บอส ถ้าแบบนี้มีกล่องด้วยนะครับกล่องกดปั๊บแล้วบอสจะมานะครับ เวลเวลเวล คิดจะแอบเอา ของคนอื่นแบบง่ายๆงั้นเลยเหรอ มึงเป็นใคร มึงเป็นใคร โอ้ เป่าอีกเป่าอีกเออนั่นแหละ มึงไม่ทันได้ตีกูเลย แล้ว โอ้ยอมฟังสักทีนะ ข้ารู้ตั้งนานแล้วว่าเจ้าโหดแค่ไหน ใช่เจ้าโหดแค่ไหน <laughs> ไอ้เหี้ยใครตายมั่วซั่วกันเนี่ยเต็มหมดเลยมึงตายได้ไงอยากรู้แล้วเกินขอดูเลยดิ โอ้โห ดาบตั้งเท่อ่าโดนดิคนดูเป็นไงนี่นี่นี่โอ้โหดาบดีดาบดีนี่นี่ดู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 เออปาตายเอาเอาตายอ่า พอดูดีๆแล้วเจ้าเป็นผู้หมูหมอนี่นะเออข้าเข้าใจผิดไปเองนึกว่าเป็นเจ้าพวกไอ้อะไรวะอ่ามนุษย์เป็นเรื่องที่เข้าใจผิดจริงๆกันกระโดดกระโดดเดี๋ยวกระโดดเลิกแล้วต่อกันก็พอแล้วนะไม่ตีกูอีกนะปล่อยไปโอ้เจ้านี่พูดจารู้เรื่องจริงๆไอ้สัตว์กูไม่ใช่หมาข้าเชื่อแพ็คแพ็คแพทินัมเหล็กไม่ใช่กูหมอเอ๋ยเจ้าล้อเล่นพอแล้วตอนนี้ข้าจะแข่งของและข้าขายของกับโจรอาหารตกอับพวกนี้ ก็บอกแล้วตอนนี้ข้าตั้งเป็นอาชีพค้าขายแล้วไอ้น้องเข้าใจไหม ครั้งหน้าเดี๋ยวมาเจ้ามาซื้อของกันได้นะ โอเคไหมเอาเป็นว่าแวะแวะมาหาข้าด้วยนะว่าเตรียมตัวขายของแล้ว กูดาบอย่างเท่ตายเออตายโอ้ตายโอ้โหนั่นแหละสภาพกูตอนนั้นตอนที่กูเล่นครั้งแรกก็เป็นงั้นแหละ แต่แต่ตอนแรกกูไม่ตายนะ ตูเล่นครั้งแรกกูไม่ตายนะกูเป็นอัศวินก่อนนะแต่กูไม่ตายเออ เออไม่ว่ากันไม่ว่ากัน เขาอาจจะแกล้งเล่นให้ตายก็ได้แบบเป็นคนเนี่ยเออไอ้เหี้ยนี่โหดแม่งไม่โหดหรอกอ้ากูอะ โอ้ มันเล็งกู โอ้ยนั่นแหละไบ นั่นแหละโอ้ยโหโคตรแรง โอ้โห โอ้มันก็ตีโคตรแรงเลย โอ้ดาบคู่นี้มันดีจริงๆ ไปฟาร์มจะโคกระดูกมาโอ้ดาบนี้ดีจริงๆ โอ้ฟาร์มมากว่าจะได้เฮีย
Had to work for it, but it's
ทำเจ้าเสียเวลาไปเยอะ เลยนะ
Don't say I'm not a man of my word.
ขอข้อตอบแทนของขอบคุณที่ไว้ใจเราเข้าใจไหม
Here's your prize.
เฮ้ย
Oh yes,
อ่าหลังจาก นั้น
I should say, if you venture north to raid Lucaria and come across a venerable blacksmith who's a little on the large side,
หากเจ้าพบเจอทาน ทานช้างตี เหล็กผู้ชรา ลูคาเลียบอกว่าข้าเป็นคนแนะนำนะโอ
tell him I sent you, and he'll be sure to treat you right.
เคไหม เจ้าคนเก่งดีเหมือนกันนะ
I owe you one, I reckon.
เพราะข้ารบกวนเจ้าไปมากเกินไปแล้วเออบ๊ายบาย โอ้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 กูโดดกูโดดกู ช่วยกูก่อนช่วยกูก่อน กูไม่เล่นก็ได้แล้วไอ้เหี้ยกูไปแล้วไอ้สัส ผมผมเจอสาวครับ สาวสวยครับสาวสวย ว่าไง
Is somebody there?
นี่ที่นู่นไหม
Might I bend your ear for a moment, please?
ช่วยรับฟังข้าสักนิดหน่อยจะได้ไหม
My name is Irina.
ฉันชื่อว่าอิลีน่า
I've escaped from Castle Morne, to the south.
เขาหนีจากปราสาท ที่ทางใต้
The servants there have rebelled.
พวกท่านรับใช้ทำไมเออ
I... I can't be sure what it is.
ข้ามีแต่ก็ อะไรช่างมันเถอะกูอ่านไม่ทัน
Although I say it's been weeks since but I swear I heard frightful howling from all over.
แต่ข้า ได้ยินเสียงหมูห มูร้องก็ก็ท่านพ่อเลย
My good father, secretary at the castle,
ไปช่วยแม่งหนีแม่งออกไปได้
decided himself to stay.
แต่ท่านเลยช่วยเอาอะไรก็ได้
He says it's his duty,
ช่วยข้าทุกคนเลยนั่นเลยนะ
as commander.
อ๋อโอเค แล้วก็อะไรกับคอมมานเดอร์อะไรอย่างเลยโอ้
I...
ข้าเป็น ห่วงท่านพ่อข้าเป็น
I fear for father's life.
ห่วงท่านพ่อมากเลย
The servants are filled off,
พวกท่านรับใช้
filled with hatred for everyone else.
หลุนโกรธอะไรแล้ว แค้นรัวบาล เออ
They since come for everyone at the
คนที่นั่นหนีไม่ได้ก็ตายไปได้กันแหละ
I fear it's no different at Castle Morne.
ข้าเก่งว่าข้าก็จะแพ้อะไรได้โปรด
Please,
เถิด
I implore you,
ท่าน
would you mind taking a letter to my father?
ช่วยเอา จดหมายนี้มาให้พ่อก็ดี
At the castle, my soul wishes to escape,
ข้าอยากให้พ่อหนีออก จากปราสาทสักที
even if his honor should require us. Please.
ขอร้องละ
Thank you.
ขอบคุณมากเลย
Dearly. And please, take this.
ขอบคุณ เอาไปเลย มันจดหมายหรือผ้าคีริ้วไอ้สัตว์
Deliver it to my father,
ขอร้องแหละเอาให้พ่อนะพ่อเถอะโอเค
who remains in the castle.
ฮ่าฮ่าของแดนนี้นี่นะคืออะไรคือราชสีห์อะไรครับ โอ้โหอะไรธนูมันใหญ่ๆอะนะเออมันเล็กที่ธนูมันเล็กที่เดียวยิงใครได้หมดแล้วนะ นี่หลบเอาหลบหลบหลบได้หรอหลบได้หรอยิงด้วยดิครับ โอ้ยิงก็ไม่โดนครับผมผมผมวิ่งผมวิ่งเลยครับผมวิ่งเลยครับ ผมวิ่งอ่ะนั่นดูผมวิ่งอ่ะ โอ้ยิงก็ไม่โดนครับโอ้โอ้ยิงโอ้ยิงก็โดนยิงโดน ยิงดูครับยิงให้ดูครับยิงดูครับยิงก็ไม่โดนครับกูรู้ทิศไอ้สัตว์ยิงดีเนื้อดิครับ แล้วอะไรน้อง นั่นแหละมาเหอะไอ้เหี้ย ตัวห่าตัวเหี้ยแล้วก็มาเหอะไอ้สัตว์ จุดแม่กูกล้อเลียงตัวเลย โอ้หมามา โอ้ โอ้ โอ้โอ้ย โอ้กูเจ็บจังวะ โอ้ โอ้ย ไอ้เหี้ยอยากตาย อยากตาย โอ้ มาไม่ได้หรอก มาไม่ได้หรอก โอ้ โอ้ย
Well, you look nervous. Is it the scars? You want to know how I got them? You want to know how I got these scars? You see, I'm a guy of simple taste. I enjoy, uh, dynamite, gunpowder. Why so serious?
ได้นะได้นะมึงได้นะอะไรงี้ได้ใช่ไหมได้ ได้ได้ได้นะมึงลุมกูนะมึงลงแป๊บหนึ่งสดกูไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ยได้นะได้นะมึงเล่นอย่างงี้มึงได้นะ กูเอาหมาก่อนเลย หมาเนี่ย กูเอาหมาก่อนเลยหมอไม่ดีกูเอาเลี้ยงตัว กู เอาเลี้ยงตัวเลยแหละเลี้ยงตัว กูเอา เลี้ยงตัว อยากให้กูใช้สมองมากใช่ไหม มานี่มาเนี่ยนะศพพวกมึงนะเต็มเลยนะเต็มเกลือกาดเลยนะมึงอ่ะต้องเจอกับพี่ใหญ่กูก่อนเลยมึงลุมพี่ใหญ่กูใช่ไหมมึงลุมพี่ใหญ่กูแน่นอนมึงลงกูไปหนึ่งเออเออนั่นน่ะเออมามาเออมึงไม่ต้องเล่นท่าไอ้สัตว์มา มึงอย่าเล่นท่าเยอะ มึงอย่าเล่นท่าเยอะไอ้สัตว์ มึงอย่าเล่นท่าเยอะ มึงอย่าเล่นท่าเยอะมึงอ่ะมึงตัวแสบเลยมึงอ่ะ มึงหลับอยู่เหรอ มึงหลับอยู่เหรอมึงอ่ะอะหลับอยู่เหรอยังยังข้างบนยังมีอีกมามึงลงมาเสร็จกูแค่นั้นแหละมึงไม่ลงมาก็เสร็จ ตาย นั่นแหละไอ้ลงมาเสร็จ พวกมึงอะไรมีอะไรกับกูมากไหมมึงตกไปเดี๋ยวคิดจะซ่ากูไอ้เหี้ย มานี่มา มึงอะไรอะไรของมึง เออเออเออนั่นแหละโอ้นั่นแหละมึงอะมึงนี่โอ้แน่นอน ยับก็สวยดีนี่เราอะเออข้าไม่เคยเห็นเจ้ามาก่อนเลยข้าชื่อเอ็กอักราชากอปลิกแต่งตั้งข้าเป็นผู้ดูแลที่นี่แต่ตอนนี้ก็เป็นสภาพอย่างที่เห็นพวกทาสรับใช้ก่อกบฏ ไอเราก็ทำอะไรไม่ได้นะเราก็ต้องนั่งตีมันให้มันตายกันแหละ สมแล้วที่ได้ชื่อว่าพวกสูมงที่มุ่งเง่าจริงๆข้าคงทำให้เจ้าผิดหวังสินะไม่ว่าเจ้าจะมีจิตอะไรปราสาทนี้ไม่มีเหี้ยอะไรแต่สงครามนั่นแหละแค่นั้นแหละเอาของไปมึงอะ โอ้ จดหมายของลูกมึงอะ ฮะวิลีน่าว่างั้นหรือขอบใจข้าติดหนี้เจ้าแล้วข้าคงจะยังออกที่ไม่ได้จนกว่าข้าจะจัดการพวกนั้นได้เข้าใจไหมจงไปสู้กับไอ้ที่นั่นซะ มันขโมยของเราไปก็ได้แหละเจอกัน เพลงก็ดูหลอนๆชิบหาย โอ้ยมันกลัวอะไรกูเกลียดพวกมึงมากเลยเนี่ยลุมกูเนี่ย ตกไปนี่เครื่องกูร้องเลยนะ โอ้ยเลือดเลือดโอ้ มาดิ โอ้หนูหนูครับหนูอะไรครับ กลัวอะไร ที่มึงตีกูตายมึงไม่กลัวนะเฮ้ยบางราย ตีกับบอสดีกว่า ถ้าใครเป็นอะไรตายแล้วเนี่ย ทำไม เป็นอะไรตาย มึงไม่เห็นทางจริงดิมึงไอ้เหี้ยสมองใช้ได้เลยมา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 ช่วยกูหน่อยมาเราอะไปช่วยกันตีบอสดีกว่า บอส โหเพลงซะ มันดีดีดี ไอ้ขโมยอะไรวะ มันเป็นขโมยอะไรวะ ขโมยอะไรวะเนี่ยบอสไม่ได้ตีเลย ขโมยอะไรวะบอสไม่ได้ตีอะไรเลย เอาจบละ ไอ้เหี้ยบอสไม่ได้ตีอะไรเลยขโมยแม่งโคตรเต้เลยตุบตับตุบตับหมดแบบตุบตับตุบตับหายหมดเลยอ่ะไอ้เหี้ยกระโบอะไรวะโคตรเต้เลยไอ้เหี้ยกระโบแม่งบอลไม่ตีเลยอ่ะบอลแม่งโดนลุมเนี่ยไอ้โดนสวินไปแล้วโดนสวินที่กลัวเชือกไปโหตายเลยโอ้โห ตุบตับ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  ไอ้เหี้ยมึงเจ้าผมไปไหนวะ ลืมไป กูต้องไปหามึงกูต้องไปจัดการพวกเหี้ยนี่ด้วยนี่หว่า โอ้ ชีวิตกูมึงลงแป๊บนึง เออครับเดี๋ยวผมจะเล่นเกมนี้สักแป๊บหนึ่งในการเล่น เพลงเดี๋ยวผมแป๊บนึงนะครับ เพลงมาได้เลย
ความรักมันคืออะไร ความรักมันคืออะไร ความรักที่เคยเชื่อใจแต่ความรักเดี๋ยวนี้มันคืออะไร ความรักมันคือเหนียวไก่ ความรักมันเหมือนเหนียวไก่ เหมือนเธอเป็นข้าวมันไก่ เหมือนฉันคือข้าวมันไก่ ความรักมันคือเขี้ยวอะไรเนี่ย ความรักของฉันกับมัน แต่ความรักเหมือนกินข้าวมัน ความรักของเธอได้กัน ความรักฉันได้อะไร ความรักฉันได้อะไร ความรักของเธอเหมือนกินเหนียวไก่ ความรักของฉันมันคือข้าวมันไก่ ความรักมันคืออะไร ความรักมันคืออะไร ความรักเหมือนเธอใช่ไหม ความรักคือเธอใช่ไหม ความรักเหมือนข้าวมันไก่ ความรักเหมือนข้าวมันไก่ ความรักคือฉันใช่ไหม ความรักก็เหมือนเหนียวไก่ ความรักก็คือข้าวมันส่วนตัว
มาแล้วครับ
I'm in your debt
ข้า ซึ้งใจแล้วเพราะท่านดาบเล่มนั้น
for keeping the sword from those foreign creatures.
จึงไม่ ต้องตกไปแล้วโอ้
I no longer outside.
ข้าได้ไปหาลูกสาวข้าสักที
Rescue Irina. Thanks to you, I will be reunited with Irina
พระเจ้าข้าจึง รับอีลาน่า ได้
and devote my remaining days Irina has a
ไว้เจอกันนะเพื่อน แต่ลาน่า ใจดีเกินไป
gentle nature that I only hope it remains intact.
ถ้าไม่ถูกคนพิลึกเอาเปรียบก็คงดี
Thanks to you, I devote my remaining.
ไว้เจอกันนะเพื่อนแค่นี้แหละเจอกันพรุ่งนี้ เดี๋ยวนะ มีอะไรใช่ไหม จะได้ไปสักทีเป็นอะไรกันดีกว่าไป อีลาน่าทำไมถึงลูกสาวข้าไปทำอะไรให้ใคร เป็นความผิดของข้าเหรอ เพราะข้าเลือกผู้บัญชาการแทนที่จะเลือกเจ้านี่สินะกรรมตามสนอง ข้าจะหาให้พบไอ้พวกเดรัจฉานที่ทำลายลูกสาวข้าจะหายเจ้า ข้าจะดึงลูกออกมาและอีลาน่าข้าจะทำให้จงได้ จงได้จงได้จงได้เอาเอาได้เอา มุสกามุสกามิกกี้เมา ไอสัตว์เสียง มุสกามุสกามิกกี้ เมา